อ่ะมาครับวันนี้ พร้อมส่งอีกหนึ่งคันนะครับกับ สิบห้า นิ้ว สี่ ดอกยิงลงพื้นนะครับ ก็คันนี้ใช้แบรนด์ของต่อบ้างนะครับ พอดีลูกค้าเขาได้ทำการซื้อมานะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ซื้อมาทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> นะครับก็เอามาให้ที่ร้านติดตั้งนะครับ ก็ เขามีของเก่าอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็ได้ทำการ ทำใหม่หมดนะครับ ของเก่ามันเป็นแบบยกมั้งประมาณ ว่ายกขึ้นยกลงอะไรนี่แหละนะครับ ก็ถึงเวลานะ เต็มเลยรอบนี้นะครับ อ่ะก็ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะให้ฟังเสียงเนาะเพราะอันนี้ จูนไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ใช้ โปรแกรมดึง time alignment นะครับหรือ ทำรอยต่อนั่นเองนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดก่อนก็ เป็นสิบห้านิ้วสองร้อยยี่สิบนะฮะยี่สิบห้า สามก้อน ร้อยเจ็ด เอ้ยร้อยสามนิ้วครึ่งนั่นแหละนะแปดเก้า ฮะเสียงกลางตัวนี้ก็จะเป็น อ่าแปดนิ้วนะครับเป็นปาก แต่แต่ไม่ได้ใส่ไดข้างหลังนะครับ ใช้แหลมห้านิ้วแทนนะครับ <coughs> ก็เพียงพอเนาะส่วนด้านหลังนี้เป็น อ่ามิดโลนะครับแล้วก็ ได นะฮะแล้วก็แหลม ตูดไดละเอียด นะครับก็ ครบทุกความถี่คันนี้เนาะ เป็น เรื่องระบบไฟก็จะเป็นไดสองลูกฮะแบตลิเธียมสองร้อยแอมป์หนึ่งแล้วก็แบตเตอรี่สองลูกแยกได ปั่นกันนะครับ โวลต์จะไม่เท่ากันนะครับ ลิเธียมเขาจะยืน สิบสาม สาม นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็สิบสองกว่าๆนะครับ อ่ะมาดูข้างใน power นะครับ คันนี้ ใช้เป็น power อ่าจีน ทั้งหมด นะครับแล้วก็จะมีพวก ดี พี นะครับเป็นของนากามิชิ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวก Blue Wave นะครับแล้วก็ power ตัวนี้ผมไม่แน่ใจไส้สลับหรือเปล่านะครับแล้วก็พวก อ่า วี ดี ใช่ป่ะ น่าจะใช่เขาเรียก วี ดี ป่ะ <laughs> วี ดี ป่ะแล้วก็คาปา อ่าเป็นสามแถวนะครับ ก็ แค่นี้นะส่วนด้านในก็ รอบหน้าเขาบอกนะ วี ไอ พี นะครับเนี่ยเบาะ วี ไอ พี <laughs> ใช่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะ ให้ฟังเสียงเนาะดูรายละเอียดไปก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูไดข้างหน้าหน่อย นะครับ ว่า รุ่นนี้ วางยังไงอะไรแต่ผมไม่ได้วางนะ <laughs> เขาวางมาแล้วนะครับให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ ตัวนี้วางแทนเดิมนะแล้วก็เพิ่มเติมหนึ่งลูกนะครับ นะรุ่นนี้ใครใช้อยู่นะฮะกองอยู่ล่างนู่นนะนะรุ่นกองอยู่ล่าง ก็ประมาณนี้นะครับ เขาใส่มาแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาฟังเสียงกันนะครับ ขอ จูนก่อนยังไม่ได้ทำการจูน จูนแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละแต่เพื่อความแม่นยำ เดี๋ยวผมตรวจสอบ คอมอีกทีนะครับว่ารอยต่อมันดีเนียหรือเนียนดีแค่ไหน นะ อ่ะ โอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ